ไปนะ
ครับ
อ่ะสองหนุ่มเป็นยังไงคะกับเรื่องนี้ในบทโอเยะพี่โอเยะและน้องเชอ
อืม
ก็โอ้โหรู้สึกดีใจมากๆครับสำหรับบทโอเยะนะครับก็เหมือนที่บอกว่าโอเยะเป็นตัวละครที่เหมือนแบกอะไรทุกอย่างไว้ในเรื่องอะ
อืม
ทั้งเรื่อง
อืม
ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็คือเหมือนแบบถ้ามีเรื่องหนักใจอะไรในค่ายหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่แบบว่าเก็บไว้คนเดียว ผมรู้สึกว่ารู้สึกขอบคุณตัวละครโอเยะนะ
อืม
ที่ทำให้ผมเรียนรู้อะไรในตัวละครหรือว่าสิ่งที่ผมไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ
อืม อืม
รู้สึกขอบคุณตัวละครเชอเหมือนกันครับ เพราะว่า เชอทำให้แบบทุกคนทั้งแบบแฟนคลับที่เพิ่งติดตามฟลุ๊คหรือว่าแบบเคยดูฟลุ๊คตั้งแต่ Project Alpha เงี้ยก็คือได้มารู้จักฟลุ๊คมากขึ้นในบทบาทของไอเชอเนาะแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
บทบาทแบบเขาเรียกไงโอเยกับเชอเนี่ยมันได้เห็นอะไรหลาย
ใช่ใช่
ๆ มิติมากแบบไม่ใช่แค่แบบว่าชีวิต เขาเรียกไงอะก่อนเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยมันน้อยเรื่องนะที่จะเห็นชีวิตที่แบบหลังเป็นแฟนกันแล้วว่าเขาเป็นยังไงเขาต้องประคับประคองไงให้ชีวิตเขารอดต่อไปหรืออะไรเงี้ยอุ้ยเหมือน
อืม
survival เลยเนาะชีวิตรอด ไม่ขนาดนั้นเอาเป็นว่าประคับประคองความรักอะไรเงี้ยแล้ว
ใช่ใช่
ก็มันก็จะมีแต่ละ part ในชีวิตคู่ไงครับให้เราติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันแล้วกันมีคนบอกด้วยผมไปดูมาเขาบอกว่า น้องเชอเป็น green flag มากแต่ก็เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวรอดู EP สุดท้ายแล้วว่าจะ green flag จะ green flag หรือ watermelon flag
เออต้องรอติดตามนะ
ข้างนอกเขียวข้างในแดงฉ่ำหรือเปล่า
นี่
ไม่
แสดงว่ามีโอกาสพลิกไปพลิกมา
พีคได้ตลอดแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะจบเป็นเรื่องราวดีๆครับเพราะว่าเหมือนกับชื่อซีรีส์เลยวันดีครับ
ใช่วันดีครับ
อืม
จริงๆผมก็อยากขอบคุณชีวิต ในเรื่องเนาะที่ขอบคุณเชอนะที่ทำให้แบบว่าให้โอเยแบบว่า
อ่า
มีความสุขในชีวิตเนี่ยบางทีมันแบบว่าเครียดกับการในค่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรายังมีคนที่อยู่ข้างๆเราคอย support ยังไงก็รู้สึกขอบคุณตัวละครเชอครับ
อืม ครับแล้วชีวิตจริงอะครับ
เออ
ช่วยให้พี่มีความสุขได้บ้างไหมฮะ
ชมเอง ยังไงเธอยังไง
<laughs> พูดไม่ออกเลยตอนนี้หูแดงว่าเนี่ยครับเนี่ยตอนนี้รู้สึกเขินรู้สึกเขิน
โอ้ยสงสัยเขารัดแน่เลยเนี่ยใส่เอียร์แล้วรัดเดี๋ยวดูสิ
อ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าอย่างนั้นตัวละครโอเยะล่ะคะกับน้องฟลุกล่ะคะ
ตัวละครโอเยะเหรอครับ ผมรู้สึกว่าตัวละครจริงๆตัวละครเชอเด็กกว่าโอเยใช่ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่าจริงๆมันก็ทำให้ตัวละครเชอน่ะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในบางทีเพราะว่าเหมือนเราต้องคอย
อืม
support คนที่เขาเป็นผู้ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยแล้ว กลายเป็นว่าเราก็ต้องพยายามเป็นที่พึ่งให้เขาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะแล้วในชีวิตจริงล่ะ
ในชีวิตจริงเหรอไม่ในชีวิตจริงอ่ะผมมาเด็กกว่าพี่โตเหมือนกันแต่ว่า
ใช่
พี่โตเขาจะมีมุมหนึ่งที่แบบเด็กเด็กแบบเด็กเด็กเขาเรียกไงอ่ะ
ไหนไหน
น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
ก็เป็นเด็กไง
อ่าเหรอ
หลาย ๆ อย่างที่พี่ชอบอ่ะเช่นชอบเล่นเกมชอบอะไรอย่างเงี้ยคือมันเขาจะมีมุมเด็ก
เออ เออ
ๆ อยู่เหมือนกันเพราะทีแรกอ่ะคนที่แบบไม่เจอเขาเลยก็จะเห็นว่าแบบว่า
ใช่
เออเขาดูเป็นผู้ใหญ่ดูนิ่งขรึมนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆไม่เลยฮะ
แต่จริง ๆ ก็จะมีโหมดที่เป็นเด็กอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าโอเคอยู่กับเขาบางทีก็รู้สึกว่าโตกว่าเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
อื
<laughs>
ใช่ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่า
ม
อืม
ในบางมุมเขาก็ดูโตโตกว่า
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่านั่นแหละ
เราติดตาม เอออ่ะ
เราติดตามนะฮะ
ค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะฝากเลยสำหรับ EP สุดท้ายที่กำลังจะได้ดูตอนนี้แล้วลูก ฝากคู่เราด้วย อืม
นี่ก็ยังไงเดี๋ยวฝากทุกคนนะครับ รอติดตาม EP 12 Final EP นะครับ ที่จะได้ดูเร็วๆนี้ตอน2ทุ่มครึ่งเนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูว่าบทสรุปเรื่องราวทั้ง 12 EP ว่าเรื่องราวความรักของแต่ละคู่หรือว่า ประเด็นอะไรที่มันยังมีอยู่ในเรื่องที่ค้างคาอยู่เนี่ยจะจบลงยังไงจะดีหรือร้ายหรือจะยังไงก็อยากให้ทุกคนมารอติดตาม แล้วก็นอกจากมีคู่พี่เกรทพี่อินเนาะก็ยังมีคู่เรามีพี่โตกับฟุกด้วย
อืม
ก็ยังไงฝากติดตาม ไม่ว่าในทั้งบทโอเยเชอร์หรือว่าถ้ามีโอกาสในเรื่องหน้าได้เล่นด้วยกัน ก็ฝากติดตามพี่โตกับน้องฟุกด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ